แม้ว่ามนุษย์นั้นจะเป็นสัตว์เมืองก็จริง ตัวอยู่ในเมืองแต่หัวใจเป็นสัตว์ป่า และจะเป็นสัตว์ป่าที่ร้ายกว่าสัตว์ป่าชนิดไหนๆทั้งหมด ดังจะเห็นได้ง่ายๆว่ากวางไม่หมดป่าเพราะเสือกัด แต่กวางอาจจะหมดป่าเพราะคนล่า มนุษย์นี่แหละค่ะที่ได้ทำให้ทั้งสัตว์ป่าและต้นไม้สูญพันธุ์ไปแล้วมากมาย สัตว์ป่าฆ่ากันได้ก็ทีละตัว และโดยมากก็เพราะจะต้องกินอาหาร แต่มนุษย์อย่างเราสามารถฆ่าสัตว์ป่าได้ทีละมากมายทั้งฆ่าเพื่อกิน ฆ่าเพื่อเอาไปขายหาผลประโยชน์ และแม้แต่ฆ่าเล่นเพื่อความสนุกมือ หรือฆ่าเพื่อโอ้อวดกัน สัตว์ป่าทั้งหลายอาจดูโหดร้ายก็จริงนะคะ แต่พวกมันก็ฆ่ากันได้ทีละตัวทีละตัวเท่านั้น และฆ่าแล้วก็แล้วกันไป แต่มนุษย์อย่างเราฆ่ากันทีละมากๆ มนุษย์เพียงคนเดียวสามารถฆ่าผู้คนได้เป็นแสนเป็นล้านยิ่งกว่านั้นก็ยังมีการขู่อาฆาตกันอีก ฆ่ากันครั้งนี้ไม่พอ ยังฆ่ากันไปจนถึงขั้นลูกหลาน หรืออย่างบางชาติ บางสังคม อาฆาตกันมา ฆ่ากันไม่รู้จักเลิกรา เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นสภาพที่ไม่มีในหมู่สัตว์ทั้งหลายอื่น สัตว์ทั้งหลายอื่นเหล่านั้นไม่มีการขู่อาฆาตจองเวรกันขนาดนี้ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐจริงหรือ ปฏิเสธไม่ได้ว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ผ่านมาล้วนเต็มไปด้วยสงคราม ความขัดแย้ง และการกดขี่กีดกันมนุษย์ด้วยกันเอง สงครามที่ผ่านมาล้วนสร้างบาดแผลให้กับมนุษยชาติ และยังเป็นรากฐานของความเกลียดชังในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความเกลียดชังทางเชื้อชาติ เพศ หรือชนชั้นสงครามไม่ได้ทิ้งไว้แค่เพียงความพ่ายแพ้หรือเลือดเนื้อของเพื่อนมนุษย์ที่ถูกทรมานด้วยความเกลียดชังเพียงเท่านั้น สถานที่เองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บอกเล่าความโหดร้ายและพิษจากสงคราม ในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์สถานที่เหล่านั้นถูกใช้เป็นพื้นที่ในการทรมานและข่มเหงเพื่อนมนุษย์ อย่างไรก็ตามค่ะในปัจจุบันสถานที่เหล่านั้นกลับกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คอยบอกเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความโหดร้ายของสงครามและคอยตอกย้ำว่าเราไม่ควรปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบในอดีตอีกเด็ดขาด ในหนังสือซิกมันฟรอยด์ประวัติชีวิตการงานและฟรอยด์บำบัดโดยกิติกรมีทรัพย์นักเขียนและนักจิตวิทยาตอนหนึ่งของหนังสือดังกล่าวกิติกรกล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และซิกมันฟรอยด์ที่มีต่อกันซิกมันฟรอยด์นักบุกเบิกอัจฉริยะด้านศาสตร์ทางจิตอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักบุกเบิกอัจฉริยะด้านศาสตร์ทางฟิสิกส์ทั้งคู่เป็นบุคคลสำคัญร่วมสมัยกันเป็นเพื่อนต่างวัยที่คบหากันอย่างถูกคอ ทั้งสองต่างเป็นคนดังแห่งยุคในฐานะอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์มีเชื้อสายยิวเหมือนกันอันนำไปสู่คนหัวอกเดียวกันเพราะต่างถูกฮิตเลอร์ผู้นำเยอรมนีไล่ล่าอย่างจริงจังในช่วงนั้นครั้งหนึ่งไอน์สไตน์ผู้คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพเขียนจดหมายถึงฟรอยด์ผู้คิดค้นทฤษฎีจิตวิเคราะห์ถามว่าทำไมถึงทำสงคราม ไอน์สไตน์ตั้งคำถามกับฟรอยด์ว่าทำไมมนุษย์จึงทำสงครามเข่นฆ่าก้าวร้าวทำลายซึ่งกันและกันจะมีทางให้มนุษย์เป็นอิสระจากสงครามอันเหี้ยมโหดได้หรือไม่ เข้าใจกันว่าไอน์สไตน์ได้แรงจูงใจในการตั้งคำถามเช่นนี้มาจากการปกครองของนาซีที่ต้องกำจัดล้างเผ่าพันธุ์ชาวเยอรมันเชื้อสายยิวในประเทศทั้งหมดอย่างโหดเหี้ยมฟรอยด์ให้คำตอบไอน์สไตน์เรื่องการหยุดความก้าวร้าวของสงครามก็คือต้องมีความร่วมมือกันของทุกชาติเป็นสันนิบาตชาติเป็นศาลฎีกาให้คำพิพากษาทุกคดีความขัดแย้งอันจะก่อสงครามถ้าองค์กรสันนิบาตชาติเข้มแข็งก็จะสามารถลดสงครามลงได้ ส่วนในเรื่องของความก้าวร้าวฟรอยด์ตอบว่าความก้าวร้าวหรือความชังเป็นขั้วหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับความรักเป็นอารมณ์เดียวกันแต่อยู่คนละขั้วคนเราต้องมีอารมณ์รักและชังเพราะจำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่แต่ฟรอยด์ก็ไม่ได้บอกว่าความก้าวร้าวเป็นอารมณ์แปรปรวนหรืออารมณ์โรคจิตอย่างที่ไอน์สไตน์เรียกขานแต่ประการใด เรารู้ดีว่าสงครามอบอวลไปด้วยการสูญเสียและความตายแต่อะไรคือภาพที่แจ่มชัดของสงคราม สงครามทำให้เราได้รับรู้ถึงเขม่าวควันและความรู้สึกอันหนักอึ้งของเหล่าชายหนุ่มอายุน้อยที่ยืนอยู่กลางทุ่งสังหาร แม้จะมีบทเรียนจากความรุนแรงให้เราเห็นทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และเชิงประจักษ์อยู่หลายเหตุการณ์ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สงครามหายไปจากบริบทสังคมโลกแต่อย่างใด ซึ่งเห็นได้จากเหตุการณ์สงครามในปัจจุบันที่โลกกำลังประสบพบเจอ สงครามเป็นเครื่องมือในการจัดการความขัดแย้งที่เร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความขัดแย้งที่รวดเร็วที่สุดเหมือนกันแม้สงครามจะนำมาซึ่งผลกระทบมากมาย แต่ความขัดแย้งบางอย่างก็ซับซ้อนจนไม่สามารถหาทางออกได้ด้วยวิธีการที่นุ่มนวล ผู้มีอำนาจบางคนจึงเลือกที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อยุติปัญหา เพราะการใช้สงครามหรือความรุนแรงเป็นตัวเร่งในการซื้อสันติภาพ ใช้เวลาน้อยแต่ได้ผลที่รวดเร็ว เมื่อเทียบเคียงกับการที่ต้องประวิงเวลารอการแก้ไขแบบค่อยเป็นค่อยไป คนจำนวนหนึ่งจึงเลือกที่จะขจัดปัญหาด้วยสงครามหรือบางครั้งสงครามอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้อีกฝ่ายเข้าไปควบคุม ปกครองฝั่งที่ถูกกระทำตามที่ตัวเองต้องการได้ เราจะเห็นลักษณะแบบนี้ได้จากสถานการณ์ความตึงเครียดในบางประเทศ ที่ทุกฝ่ายมักจะหลีกเลี่ยงการเจรจาใดๆที่อาจนำไปสู่สงคราม ประกอบกับบทเรียนราคาแพงในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามอิรักเองก็ดี ทั้งหมดได้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้คนรุ่นใหม่เห็นแล้วว่าสงครามไม่ใช่สิ่งจำเป็น แม้คนส่วนใหญ่จะเกลียดและกลัวสงคราม หรือแม้จะมีองค์กรระหว่างประเทศพยายามหาทางป้องกันไม่ให้เกิดสงคราม แต่ก็ประสบผลสำเร็จไม่มากนัก ทั้งนี้เพราะสงครามกับมนุษย์เป็นของคู่กัน แบ่งแยกจากกันได้ยาก สงครามเกิดขึ้นมาตั้งแต่มนุษย์จำความได้ ดำรงอยู่ในปัจจุบัน และคงเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอย่างไม่อาจระงับมันได้ เมื่อเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามได้ สิ่งที่เราพอสามารถทำได้คือต้องศึกษาเข้าใจสงครามและหาทางป้องกัน หากจะเกิดก็ขอให้เป็นเหตุสุดวิสัย เพราะไม่มีใครได้ประโยชน์อย่างแท้จริงจากการทำสงคราม โดยเฉพาะสงครามที่ยาวนาน ลองพิจารณาให้ดีค่ะว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่ไหน พระพุทธศาสนาได้ย้ำเตือนว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึก ถ้าไม่ฝึกแล้วก็อาจจะเลวทรามต่ำช้าไม่ต่างกับสัตว์ แต่ถ้าฝึกแล้วก็จะประเสริฐสูงสุด ทางพุทธศาสนาบอกว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ สัตว์ทั้งหลายอื่นนั้นสู้มนุษย์ไม่ได้เพราะว่ามันฝึกไม่ได้ เกิดมาอย่างไร มีสัญชาตญาณอย่างไร มันก็อยู่ไปตามสัญชาตญาณแบบนั้น จนตายก็อยู่อย่างนั้น แต่มนุษย์นี้ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มนุษย์สามารถที่จะพัฒนาได้ สามารถฝึกได้ ความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การฝึก ดังนั้นเรามาเริ่มที่ตัวเราค่ะ เริ่มจากการฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดดีทำดี ไม่อาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่น เว้นจากการเบียดเบียน เข่นฆ่าทำร้ายซึ่งกันและกัน ระงับความบ้าคลั่งที่อาจแทรกซึมอยู่ในห้วงลึกของจิตใจเราให้ได้ เราจึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐโดยแท้จริง